แน่นอนเมื่อพูดถึงความหิวต้องพูดถึงอาหาร
ค่ะ
ทั้งสองท่านชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นไหมคะ
โอ้โฮ
ชอบสิ
ของโปรดเนาะ
เราว่าเนาะคนไทยส่วนใหญ่ก็
เนาะ
ใช
ชอบอาหาร
่
ใช
ญี่ปุ่นทั้งนั้นเล่ย
เชื่อว่าทุกท่านชอบและอาจจะเคยได้ยินอาหารเบนโตะอาหารไคเซกิมาแล้ว แต่ว่าชาวญี่ปุ่นเขาจะมีอาหารที่ใช้เฉลิมฉลองในช่วงวันปีใหม่กัน เรียกว่าเป็นอาหารมงคลนะคะ เขาใช้ชื่อว่าโอเซชิเรียวริ จะหน้าตาเป็นยังไงและอร่อยแค่ไหนตามกิฟไปชมเลยค่ะ อาหารเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเฉลิมฉลองของผู้คนทั่วโลก และวันนี้กิฟจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอาหารมงคลรับปีใหม่ของชาวญี่ปุ่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือโอเซจิเรียวริค่ะ อาหารมงคลรับปีใหม่ของชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีประวัติย้อนไปตั้งแต่ยุคนาราในคริสตศักราช 710 ค่ะ อาหารแบบนี้เขาจะกินกันในวันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 มกราคมของทุกปีนะคะ ในสมัยก่อนก็มีความเชื่อว่าการทำอาหารแบบนี้เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้า หลังจากนั้นก็จะนำมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ในช่วงปีหลังๆนี้โอเซจิเรียวริมีบทบาทกับคนญี่ปุ่นอย่างมากนะคะ อย่างปีนี้ท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 ก็จะเห็นได้ว่ายอดขายของโอเซจิเรียวรินั้นเพิ่มขึ้นถึง 60% โดยเป็นการ take away หรือว่าสั่งซื้อแล้วนำกลับบ้านค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเชฟชาวญี่ปุ่นถึงประวัติของโอเซจิเรียวริเพิ่มเติมกันค่ะ ตอนนี้นะคะกิฟอยู่กับเชฟโนมูจิจากห้องอาหารซุยคินโรงแรม Crowne Plaza ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ明けましておめでとうございます。
เชฟก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
うん。
เชฟคะอาหารญี่ปุ่นแบบโอเซจิเรียวริเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ Osechi 料理は、新年に食べる料理なんですけど、やっぱりおめでたいこと、
はい。
例えば数の子であったら、数の子はやっぱり、子孫繁栄、
あ、
ベビー、卵、
ベイビー。
はい、ガーの黒豆、
<laughs> 黒豆。
黒豆、豆、パーサー1分、黒豆、豆に働くという意味がありますね。ごまめです。ごまめは、豊作ですね。
อ่าฮะ
豊作を願って作っております。あと、生さ紅白なのでおめでたいということ。
はい
はい。そちらの方で食事する方が多いですね。
ก็เชฟโนมุจินะคะ ก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารทุกอย่างมีความหมายในตัวของมันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างนี้คุณผู้ชม เราจะเห็นว่าองค์ประกอบของเขาเนี่ยในสมัยก่อนคือเขาจะเลือกวัตถุดิบที่เป็นพืชผลทางการเกษตรนะคะ เพื่อแสดงถึงความขอบคุณเทพเจ้าแห่งการเกษตรด้วยนะคะอย่างถั่วดำคุโรมาเมะ
黒豆ครับ
คุโรมาเมะสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยหมายถึงว่าการมีสุขภาพที่ดี healthy แล้วก็
อืม
strong ในแต่ละปีเพื่อจะได้ทำงานอย่างแข็งแรงนะคะ
อืม
แล้วก็ปลารวมไปถึงไข่ปลาเนี่ยเขาก็สื่อถึงความมี baby right
เบบี้ครับ
มีลูกมากๆนะคะ
อืม
มีลูกมาก มีหลานเต็มเมืองอย่างเงี้ยนะคะ ตามความเชื่อของเขา
อืม
กุ้งส่วนโค้งของหลังกุ้งเนี่ยก็หมายถึงว่าการที่ทำงานแล้วก็มีอายุยืนยาวจนแก่นะคะ
อืม อืม
มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่า องค์ประกอบของอาหารในเซตของโอเซจิเรียวริทั้งหมดเนี่ยก็จะมีความหมายในตัว แล้วก็เป็นมงคลกับการเริ่มต้นปีนะคะ ก็คือให้ผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุข มีความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยในทุกองค์ประกอบของอาหารนี้เลยนะคะ แล้วลักษณะของการที่มีคนญี่ปุ่นรวมไปถึงคนไทยมารับประทานเซตโอเซจิเรียวริเนี่ยมีมากไหมคะสำหรับปีนี้
ครับ日本では、女性の方が、1年間ずっと子育てだったり、洗濯だったり、ずっとお仕事をしてますので、正月の1日、2日、3日は、お料理をしなく、ゆっくり少しでもゆっくりできるように、おせち料理でこの日持ちのするものを使って、皆さんでゆっくり召し上がっていただくっていうのが言われと聞いております。はい。
เชฟโนงูจิก็บอกว่าในปีนี้ก็มีคนจองมาเยอะมากนะคุณผู้ชม แล้วก็อย่างที่กิ๊บบอกไปว่าเขาจะรับประทานกันเนี่ยในวันที่ 1 2 แล้วก็ 3 ของทุกปีนะคะ ฉะนั้นที่ห้องอาหารซุยกินเองก็จะมีบริการให้กับทุกท่านที่จองเข้ามาด้วย แต่ว่าต้องจองเข้ามาจริงๆ เพราะว่าเซตอาหารแบบนี้เป็นเซตอาหารพิเศษที่จะมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ
うん。
และเชฟก็บอกว่าในทุกๆ ปีเนี่ยชาวญี่ปุ่นเองเขาก็มีความเชื่อว่าการเริ่มต้นปีโดยการกินอาหารมงคลอย่างโอเซจิเรียวริแบบนี้ ก็จะทำให้คนที่กินเนี่ยมีความสุขกันทั้งครอบครัว ทั้งประสบความสำเร็จทั้งด้านหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุขด้วยค่ะ
明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いいたします。
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟโนงูจิจากห้องอาหารซุยกินโรงแรมคราวน์พลาซ่าที่มาร่วมพูดคุยกับเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ